อืม จากรถเข็นเล็กๆนะ จะสองขวบไปนี้ รถเข็นของเขาเนี่ย ใบบัวเจ้าแม่ใบบัวศิลาแรง ไอ้นู่นไอ้เหลือเหลือไอ้เหลือ เฮ้ยตด บัวตด พี่ดิว สุดยอดสุดยอดเก็บได้ดีมาก
แล้ว ก็มีการปุ๋ยกอง
กับสามแสบครับวันนี้เหมือนเดิม วันเสาร์ที่เก้าเมษายน
หมดแล้วแม่
ขอบคุณครับ ดีมากภายในบ้านนะครับวันนี้ อืม